เอาก้าวสวัสดีสวัสดีผมแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งวันนี้ก็แม่นเฮาอยู่ที่สวนเฮานี่แหละเนาะ ซึ่งเราจะมาอัปเดตการเฮ็ดห้องน้ำเรือนครัวต่อเติมเนาะข้างบ้านนั่นแหละ ขนาด สี่คูณหกเมตรห้าสิบเนาะ ว่าเป็นจั่งใดไปฮอดไสเนาะซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้ว ของมื้อวันที่หกเดือนห้า สองพันยี่สิบสี่เนาะ ซึ่งจากมื้อวานหรือว่าอาทิตย์นี้เราได้อัปเดตก็คือเราได้ทำการเดินข่าวสำเร็จเนาะแล้วก็ เฮ็ดปั้นลมทาสีแล้วก็มุงเนาะ ถือว่าเรียบร้อยเนาะ ใช้งบประมาณในการมุงแม่นหมดอยู่เท่าใดก็คือเราสั่ง แผ่นเนาะแผ่นมุงหลังคาเหล็ก เมทัลชีทนี่เนาะสีอลูซิงค์ ขนาดความหนาแม่น ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรเนาะแล้วก็ ราคาต่อเมตรน่ะแม่นหนึ่งร้อยห้าบาทเนาะ ซึ่งเราสั่งนะมีห้าเมตรเนาะ ห้าเมตรเลยที่ที่นี่เราสั่งนะทั้งหมดนะแปดแผ่น เนื่องจากว่า เรามีแผ่นเรือเนาะแผ่นเรือเราเรือนะเราเรืออยู่อยู่สี่แผ่นแหละผู้ที่ตัดกันผู้เรือเป็นสามแผ่น แล้วก็รวมทั้งหมดเราใช้แม่น สิบเอ็ดแผ่นเนาะ ถ้าว่าในเที่ยวจริงเนาะสิบเอ็ดแผ่นนี่อาจจะเหลือ เราก็เลยอันได้ซ้อนทับกันสองร่องเนาะ คือส่วนเบื้องนี้เนาะได้ซ้อนทับกันสองร่อง แล้วก็ส่วนเบื้องนี้ก็เป็นเป็นมีร่องต่อเนาะ มันมีห้อยต่อเนาะห้อยต่อของสังกะสี ซึ่งโซนเป็นโซนห้องน้ำเนาะมันเป็นห้อยต่อสังกะสีเนาะ สังกะสีอันโตที่เหลือจากเฮ็ดเฮือนนี่เนาะ ก็หรือว่าเป็นการประหยัดงบไปในโตสำหรับงบประมาณแม่นเราใช้ เราใช้เงินแม่นเบิดแล้วเนาะ <laughs> เบิดคักอีหลีเนาะ แล้วอันที่เอาเป็นรายละเอียดให้อีกเทื่อนึงเนาะสำหรับเป็นวิดีโอที่ว่า full full เต็มคลิปจากที่เราเคยเฮ็ดผ่านมาเนาะที่เราได้ถ่ายไว้ถ่ายไว้แต่ยังบ่ได้ตัดต่อนั้นเราจะเอาไปนำเสนอใน บทนั้นเนาะ ซึ่งเราแอ้มเป็นจั่งใดเนาะคือเรา เอาเกินออกมานี่แม่น แปดสิบเซนเนาะรวมทั้งนั้นก็เป็นเก้าสิบเนาะ ถือว่าเป็นกำลัง งามพอดีพอดีอยู่เนาะ ใส่ปลาลมใส่หยังเรียบร้อยเนาะ เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเนาะคันจ้างช่างก็เบิดหลายเติบเนาะ สำหรับ อี พี หน้าแม่นเราจะได้ทำการ ตอกไม้แป้น ค้ำยันหยังต่างๆเพื่อจะมาปูพื้นตัวนี้เนาะ ปูพื้นตัวนี้แล้ว ทิศฮื้อบัดนี้ก็จะเป็นการก่อ ก่อไปทุกอย่างเนาะส่วนพื้นตัวนี้อาจจะยังบ่ได้ปูเนาะเพราะว่าสิทำการบ่มน้ำให้ดินน่ะมันเจ็บสุบๆๆๆลงเนาะ พอถ้าไปปูโลดมันอาจจะเฮ็ดให้อัน พื้นจะยุบเนาะ อาจจะได้ทำการเฮ็ดหางลิ้นเนาะเอาหางลิ้นมาใส่นี้แล้วก็ต่อลงนี้เนาะ สำหรับด้านอื่นยังบ่ได้เตรียมพร้อมก็คือเป็นประเภทวงกบเนาะเป็นประเภทปากกระตูเนาะ เขายังบ่ได้เตรียมพร้อมนะพวกนี้เนาะ แต่ก็คือสิบ่ยากปานใดเนาะการเตรียมพร้อมก็ เราก็คือจะได้เฮ็ดประมาณมื้อเดียวก็แล้วเนาะวงกบเนาะส่วนผักกระตูนี่ คันเอาลีลานี่ก็อาจจะได้โดนเนาะเพราะว่า มันหากยังบ่สำคัญปานใดเนาะ ก็ยังรอๆก่อนเนาะ เนาะเฮามุง ส่วนทั้งนี้อันที่มันบ่ถึงน่ะเป็นการเจตนาบ่ให้มันถึงเนาะบอกว่า ถึงไปก็บ่มีประโยชน์เพราะว่าสิเอาลบมาใส่เนาะ เอาแผ่นลบแผ่นลบแผ่นลบเป็นจั่งใดแผ่นลบเนาะเบิ่งมาเบิ่งเนาะ นี่เนาะแผ่นลบเนาะ แผ่นลบก็เราซื้อก็สามเมตรห้าสิบเนาะสองแผ่นเนาะ พอจะมาใส่ในช่วงนี้เนาะ ช่วงให้ถึงนี้ ตอนนี้สำหรับเวียกแถวเห็ดนี่ใกล้ สิฮอด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเหลือ เหลืออย่างนี้เหลือเทพื้นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ก่อห้องน้ำ ก่อผาเบื้องนี้เนาะคุ้งเลยขอผาเบื้องนี้แล้วก็ ใส่วงกบเนาะวงกบ ขนาดใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะขนาดเมตรห้าสิบ สองเมตรพู้นเลยเนาะ เพราะว่าสิเฮ็ดเป็นบานเลื่อนเนาะ ไว้สำหรับอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ เปิดออกมาให้ควันไฟออกเนาะ สำหรับการมุงหลังคาในครั้งนี้แม่นเราใช้ ตะปูเนาะ ตะปูตอกเอามาเบิ่งเนาะตะปูเป็นจั่งใด อันนี้แม่นตะปูที่เขาแนะนำให้ไปตอกเมทัลชีทเนาะ และเบิ่ง และตัวนี้เป็นตะปูตอกสังกะสีทั่วไปเนาะ เบิ่งเนาะความขนาดความยาวมัน มันสิลื่นกันอยู่เส้นหนึ่งเนาะ และตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือมันใหญ่เนาะมันตอกยากมันบ่อยากเข้ามันยาว ส่วนใหญ่แล้วอยากตอกไปแล้วอยากขดอะไรเงี้ย ก็เลยใส่ตัวนี้เนาะตัวนี้สั้นโพดตอกไปเลยสองบาทก็พอเนาะแต่แตบลงหน่อยหนึ่งเลยพอนะ แต่ว่าเราก็ตอกหลายหูเอาเนาะมันจึงเนียนหนาเนาะ อันตัวนี้นะบ่อยาก เข้าเนาะมันมันบ่คือตัวนี้นะมันบ่น้อยคือตัวนี้เนาะ มันบ่น้อยบ่แหลมคือตัวนี้ ก็เป็นความรู้นิดนึงเนาะสำหรับใช้แต่ว่าบางคนก็ว่าเอ้ยมันก็ตอกได้แหละได้อยู่แต่มันยากเนาะ บางทีตอกไปแล้วมันขดมันหยังเนาะ หากมื้อนี้เฮาตอกก็บ่เป็นหยังเนาะมันบ่ได้ขดเนาะไม้ยางเนาะมันตอกคือเว้าน่ะน้อยเดียวหนึ่ง ส่วนทางหลังนี่ก็แม่นตอกบ่ทุกร่องเลยทางเทิงแม่นบาร่องน้อยหนึ่งเนาะ ถึงมื้อหน้าเอาก็สิม้างไม้แบบนี้แหละออกเนาะไม้อันนี้ ที่เฮาค้ำไว้ค้ำไว้ พยายามมันหักเด้เนาะเฮาขึ้นไปก็โตหนักเติบเด้ แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปนี้เนาะเราก็จะได้เดินทางไปสะหวันนะเขตเนาะวันนี้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ แล้วผู้ใดวันศุกร์เพิ่นจึงมาใหม่เนาะโอ้เตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะ ต่อกล่องเครื่องมือใส่ ท้ายรถเนาะ แล้วคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปของเราเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะผมว่า อี พี หน้าเนาะเจอกัน